สวัสดีค่ะ วันนี้กาเด้นทรี Channel เราพามาเที่ยวที่นี่เลย อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย นี่ ที่โคราชนะคะ เสียตังค่าซื้อตั๋วละ เท่าไหร่อะเดน คนละยี่สิบบาทเนาะ อืม โอเค เข้าไปดูกันดีกว่า ข้างในมีอะไรเนาะ นี่นะคะ อืม โอ้เขามีงาน ลืมถามเขาเนาะแม่ว่าเขามีงานอะไรข้างในนี้ดูดิ
ขันโตกมา
เนาะทำไมเขามีงานอะไรเนี่ย มีเวทีด้วยอ่ะ
เห็นเห็นว่าพระเขาเลี้ยงเต็ม
ใช่จ้ะ อ๋อ เขาไม่มีใบประวัติให้เราอ่านเนาะแม่เนาะว่าประวัติศาสตร์คืออะไรเนาะ นี่นะคะ มาเที่ยวกับน้องเด่นเนาะบ้านไร่ตะลง กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ นู่น เห็นเขาเดินไปตรงนู้นกันเดี๋ยวเราเดินไปดีกว่า เงี้ยวเงี้ยว เป็นร้านอาหารเหรอ ลองไปถามเขาดู บริการขันโตก อันนี้คืออะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อซื้อของเรามานั่งกิน
อะไรนะคะ
ไปซื้อของซื้ออาหารเรามานั่ง
อ๋อซื้ออาหารข้างนอกนู้นแล้วมานั่งกินในนี้ อ๋อ
เสียค่ายี่สิบ
อ๋อ ค่าบริการยี่สิบบาท ทุกมีทุกวันเหรอคะ หรือว่ามีเฉพาะเทศกาลนี้
เขาจะมีเทศกาล
อ๋อ ช่วงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ เขาเรียกงานอะไรคะ งานงิ้วป่ะจ๊ะหนูเห็นมีโคมแดง
เขาเรียกอะไรเรียกไม่ถูก
ๆ เรียกไม่ถูก
กลางคืนมันเขาจะติดไฟที่ในปราสาท
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ
อะไรมินิไลท์อะไรเขา
แล้วแล้วปราสาทนี่มีแค่ตรงนี้เหรอคะ
ข้างในค่ะ
มีข้างในอีกเนาะ
เป็นปางใหญ่ค่ะ
อ๋อ เป็นปางใหญ่อยู่ข้างในเหรอคะ อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ อ๋อ
จะมีปางอยู่ข้างใน
อ๋อ มีพระอยู่ข้างใน
ใช่
อ๋อ
ไทยวรมันที่เจ็ด
ไทยวรมันที่เจ็ด
ข้างในเดิน
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ เออ ไปแล้ว อะไรเด่น
เดี๋ยวพัก
ฮะ
จะถ่ายรูปให้แก
อ๋อ ถ่ายรูปให้พ่อกับแม่เหรอ นี่ อ๋อ สะพานนาคราชตรงนี้ นี่นะคะ ทางบันไดขึ้นสู่ตัวปราสาท อ๋อ โอเค เอ่อ เป็นการก่อสร้างในการก่อสร้างปราสาทของศาสนาฮินดู เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ ราวสะพานโดยรอบสลักเป็นลำตัวนาคชูคอ ชูคอ เป็นนาคเจ็ดเศียร ศิลปะแบบนครวัด โอ้ขึ้นละ สร้างขึ้นในราวพุทธศาสพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดอ๋อ นี่ อ๋อ นี่ไงนาคเจ็ดเศียรแบบนี้ ว้าว โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ อันนี้หัวนาคหาย ปั๊บปั๊บปั๊บอ๋อ อันนี้นะคะ บรรยากาศ นี่ เก็บภาพกัน อ๋อ นี่ก็เป็นสภาพโดยรอบณปัจจุบันนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็จะมองไปทะลุ ทะลุทะลวงไป อ๋อ อันนี้ยังเป็นถือว่าเป็นสะพานนาคอยู่เนาะ
ใช่หลายๆเดี๋ยว
เออ ถ่ายเยอะเลย ถ่ายเยอะเลย
ไปหาสปอนเซอร์เนาะ
ฮะ อะไรนะ
เอออีกคนละมุกไปตัว
ไปเลยไปเลย แม่เดินเข้ามาเลยจ้ะ แม่ถ่ายเลย เดี๋ยวหนูจะเดินไปข้างหน้าก่อนเด้อแม่เด้อ นี่ โอ้ ว้าว โอ้ ทางนี้ก็จะมี สงสัยตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบสมัยโบราณน่าจะเป็น เป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ว้าว อ๋อ ก็เป็นทางเดิน อ๋อ ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง นี่นะคะ ก็จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งเนาะ อืม ก็สมมุติเราเดินเข้ามาทางนี้ ก็จะเดินไปเลนกลางเหมือนเมื่อกี้นี้ที่เราเดินมา อ๋อ จะมีทางเข้าสองด้านอีก เหมือนเป็น อะไรนะเขาเรียก ทางเข้าเป็นตัวทีเนาะ เข้ามาด้านหลังเรา เข้ามาด้านนี้ แล้วก็เข้ามาด้านนี้ ด้านนี้นะคะ อ๋อ นี่ก็คือสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ ว้าว อ๋อ ว้าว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  นี่
ทุกภาษา
ตาตาเดินดีๆบันได นี่นะคะ ว้าว อ๋อ นี่ก็จะอดีตอาจจะเคยเป็นบ่อน้ำเหรอ เนาะ สองข้างเป็นบ่อบ่อนี่ น่าจะเป็นที่พี่เขาบอกเมื่อกี้เนี่ยเนาะ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยพระเจ้า น่าจะเป็นชัยวรมันที่เจ็ดหรือเปล่า ยังไม่มั่นใจเนาะ เพราะว่ายังไม่เห็น เขาเรียกยังไงดี เอ่อ รายละเอียดที่เขาเขียนไว้นี่ข้างหน้าเห็นละเห็นละ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ่อ ปราสาทหินพิมาย นี่ ซุ้มประตู เดี๋ยวดู นี่นะครับ อะไรเนี่ย ซุ้มประตูและระเบียงคด จารึกอักภาษาอักษรเขมร ภาษาเขมรเป็นอักษรขอมโบราณระบุชื่อ กะมอน เตงชะคด เสนาบดีไตรโลกโลกยวิชัย อืม แต่ไม่ได้บอกประวัติเนาะ นี่ค่ะ นี่ ซุ้มทางเข้า ว้าวว้าวอ้าว อันนี้หลุมบรรจุวัตถุมงคล อ๋อ นี่ ภายในพบแผ่นทองรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวนแปดแผ่น มีการตอกลวดลายเป็นลายบัวแปดกลีบ หมายถึงมงคลแปดประการ อ๋อ นี่เอง นี่นะคะ หลุมพวกนี้เนาะ นี่อันนี้ก็เหมือนหน้าต่างชมวิว นี่นะคะบรรยากาศ โบราณสถานเนาะ โอ้ มี ต้น โพไปขึ้นละ มาจากน่าจะน้องนกเอามาให้นะคะ
เออหลบไปไปข้างในก่อน
นี่
มันถ่ายเห็นตรงนี้นะเพื่อ
ไปไป
เขาอยากเขาต้องการอันนี้
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ว้าว ตรงนี้มีหน้าต่าง น่าจะมีความหมายอะไรกัน อืม บรรยากาศ โอ้ มันย้อนแสงเนาะ พระรัต เขามีทางเดินขอบๆ โอ้ให้เดินรอบแน่เลย รอบปรางพระอุโบสถนี่เนาะ เอ้ย รอบปราง เขาเรียกอะไรดี พิพิธภัณฑ์ตรงนี้เนาะ นะคะ ตรงนี้เหมือนมีอะไรนะเนี่ย เหมือนในนี้มีอะไรเนาะ ลองไปแอบดูดีกว่า ว้าว ในนี้มีอะไรไหม อ๋อ มีพระพุทธรูป นี่ อ๋อ ว้าว อืม มีพระให้เรากราบไหว้เนาะ โอ้ มีน้ำซึมออกมาด้วย อืม ไปต่อ ไปต่อดีกว่า ว้าว เมื่อกี้เรามาทางไหนแล้วล่ะ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นแค่เป็นทางเดินเนาะ เป็นทางเดินธรรมดาเชื่อม ไม่นี่เมื่อกี้เราลงทางนี้ ว้าว บรรยากาศภายนอกนะคะ ของพิพิธภัณฑ์อุทยานเนาะ อุทยานไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ อุทยาน ปราสาทหินพิมาย โคราชนะคะ จังหวัดนครราชสีมาเนาะ อยู่อำเภอพิมายนะคะ เข้ามาแล้ว อ๋อ นั่นก็จะมี พระพุทธรูปให้เรากราบไหว้อีก หนึ่งจุดเนาะ อืม ก็จะเป็นทางเดินล้อมรอบ นี่นะคะบรรยากาศโดยรอบของปราสาทหินพิมายเนาะ ท่านใดยังไม่เคยมาเที่ยวชมก็มาได้นะคะ นี่ ก็จะมีสถาปัตยกรรมที่หลงเหลือ โอ้ ประมาณนี้อยู่นครราชสีมานะคะ เป็นเขาเรียกยังไงดี เป็นประติมากรรมของเขมร ที่มาอยู่ที่โคราชเนาะ คุณพ่อคุณแม่ของน้องเด่น หมดแล้วเหรอเด่น โอ้ ว้าว อันนี้แสดงว่าอันนี้เมื่อก่อนเคยตั้งพระพุทธรูปแน่เลย <coughs> โอ้ มีการบูรณะ อืมทางนั้นมีอีกนะคะ แต่เรา ไม่น่าจะได้ไปแล้วเนาะ รู้สึกเริ่มไกลเหลือเกิน นู่นนะคะ ก็จะมีประมาณนู้นอีก ก็จะเป็นถนนข้างนอกแล้ว ที่เราขับรถผ่าน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการมาเที่ยวปราสาทหินพิมายเนาะ นี่ขากลับเราก็จะวนทางเดินที่เราเห็นเนาะนี่นะคะ เมื่อกี้นี้เรามาทางนี้เนาะเรามาทางนี้ คราวนี้เราจะเดินเส้นนี้ เราจะลองเดินเส้นนี้เนาะขากลับ นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะนี่นะคะ ทางเดินโดยรอบปราสาทหินนะคะ ก็จะเป็น หินที่เป็นแบบนี้ นี่ อ้าว มีป้ายอันตรายห้ามเข้าเราจะลงทางนี้ได้ไหมเนาะ นี่นะคะ เขาไม่ให้เข้าไปแล้ว มีการมาค้ำ บูรณะไว้ด้วยเนาะไม่ให้มันเขาเรียกยังไงดีทรุดโทรมหรือสึกไปกว่านี้นะคะ นี่โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นการมาเที่ยวผ่านเนาะผ่านมาทางโคราชนะคะ มามาโคราชแล้วก็มาแวะ เที่ยวชมปราสาทหินพิมาย ของดีของที่โคราชเรานะคะ เป็นโบราณสถานที่สำคัญอย่างหนึ่ง นี่นะคะ เราก็มาถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศเอาไว้เป็นที่ระลึกเนาะ ว่า นะนี่ช่วงนี้ นี่นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
จริงๆ